อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟ test ก่อนส่งเด้อวันนี้มาส่งที่ ราชพฤกษ์แถวแถวลาดกระบังนิคมลาดกระบังนะครับ อันนี้จะเป็น sub สิบสองนิ้วอ่าแม่เหล็กสองก้อนสเปคที่ราคาเบาสุดนะครับผมเออและอันนี้อันนี้ราคาเบาๆนะครับ หมื่นสอง เก้าร้อยรวมส่งเด้อ กลางสี่แหลมสี่ power สองตัว มามาทาดอ class D แล้วก็สี่สี่ channel กระทิงดุ กลางสี่แหลมสี่ sub สิบสอง switching ญี่ปุ่น เดิมๆนะครับผมเดิมๆอ่ากระแสแอมจะมาเต็มนะ ประมาณนั้นเนาะทีนี้ก็เราจะ test กันเลย เดี๋ยวมีกฎหมายนะห้ามห้ามเห็นหน้านะครับเพราะว่าต้องต้องเบลอหน้าไว้ได้มีแต่เสียงนั้นอย่าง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 เงี้ยเอออย่างเงี้ยเนี่ยคนของเราอยู่เออ อย่างเงี้ยเออเบอร์เบอร์ไว้ อ่ะ test เลยลืม โมแต่โมอยู่
The Original Long
อ่ะขออนุญาตใช้เสียงสักนาทีนะครับ ฮึมเสียงใหญ่ สั่น อ่าชูนิ้วสองนิ้วครับเอ้ยสามนิ้วสามนิ้ว มือมาหาผมด้วยเหรอ สั่นนี้นะครับ อ่ะ กด มันกดโบยูเนาะ เออมันเนี่ยหายแล้ว
ถ้าคือมันเล่นอ่ะมันเสียงมันจะไม่แตกแตก
อืมเสียงใหญ่ครับ ลอย ฟ้าผ่าลอย อ่ะเขาเก้าแล้วกัน